ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับต่อตอนนี้แล้วครับที่ทำระบบ ออโต้ตัดเรื่องแสงแดดนะครับ ของปั๊มน้ำนะครับ วันนี้มาดูกันวันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ ตอนเช้านี่แหละ เมฆบังนะครับมันจะมาเทสให้ดู นี่นะครับ ดูเวลานะครับ ไม่ได้วัดโวลต์วัดอะไรแหละ เก้าโมง สามสิบเก้านาทีนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ พฤหัสบดีที่สามสิบเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ โอเควันนี้จะมาเทสระบบ ของช่างแมวนะครับที่ทำไว้ ออโต้ ตอนนี้ปิดเบรกเกอร์อยู่นะครับ จะเปิดฝั่งฝั่งซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำไอ้นี่เป็นทีวีนะครับ ช่างแมวจะเปิด ฝั่งปั๊มน้ำก่อนอ่า นี่นะครับรีเลย์ดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอย่างนี้นะครับ บางทีถ้า ดัง กระพริบหรือต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตลอด ก็คือไฟน้อยนะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะกระพริบนะครับจะมาปิดให้ดูอีกทีนะครับ ก็คือไฟน้อยก็ไม่ควรจะเปิดน้ำนะครับ โอเคทางนี้ก็คือไฟก็น่าจะทำงานได้นะครับ ตัวนี้ตอนที่ไฟน้อยๆนะครับ น้อยเลยแหละ เดี๋ยวฉันมาจะเปิดปิดตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้วัดโวลต์ดูนะครับ เปิดทีวีนะครับ ตอนที่มีไฟน้อย ทีวีดาวเทียมนะตอนนี้ ฟ้าครึ้มง่ายๆอ่ะตอนนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตอนนี้โชว์ก็สามารถเปิดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลดเสียงนิดนึง กล้องติด โอเคครับตอนนี้ก็ เปิดดูทีวีได้นะครับ โอเค ในกรณีที่เมฆน้อยๆนะครับสามแผงโซลาร์เซลล์ ตอนนี้วันที่ไฟน้อยๆนะครับเดี๋ยวช่างมาจะ ปิดของทีวีนะครับแล้วก็เปิดปั๊ม ระบบนี้ก็คือถ้ากรณีที่ไฟ แอล อี ดี สีเขียวเนี่ยกระพริบต๊อกแตกต๊อกแตกต๊อกแตกก็คือรีเลย์ทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดแนะนำให้ปิดนะครับ ไม่ควรใช้นะครับ คือไฟน้อยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวจะไป ดูที่มอเตอร์นะครับเวลาที่ ตัวนี้คือมันอยู่แหล่งจ่ายไฟที่ใกล้นะครับ ไฟร้อยโวลต์อาจจะถึงแต่พอไปถึงตรงมอเตอร์อาจจะเหลือน้อยลงนะครับ เดี๋ยววัดไฟดูอีกที โอเค มาดูไฟ ทีวีได้นะครับ มาวัดตรงนี้แล้วกัน อยากรู้ไฟไปถึงมอเตอร์เท่าไหร่ ตอนนี้ไฟอยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สี่สิบแปดโวลต์อ้าวแบตมือถือก็จะหมดแล้วยังไม่ได้ชาร์จเลย ปิดแฟลชกันครับเนี่ย พอดียังไม่ได้ชาร์จแบต อันนี้คือรีเลย์ทำงานนะครับไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ เราจับกระแส กระแสนะครับตอนนี้ กระแส สองจุดหกศูนย์ นะครับ ดี ซี ตัวนี้ก็ทำงานอยู่ที่ ขั้วลบนะครับตัวนี้ สองจุดเจ็ด สองจุดศูนย์เจ็ด นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตรงมอเตอร์ที่รอบเบาๆนะครับ เสียงมันฝนตกเลย เสียงมันฝนตกนะครับ อ่ะพอมีแสงลำไร พอแป๊ะแป๊ะเหมือนฝนจะตก เดี๋ยวไปดูไฟข้างล่างกัน โอเคครับ เดี๋ยววัดวนก่อนนะครับเดี๋ยวแดดมา รีบวัดกัน เหมือนฝนจะตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเมื่อกี้ เราจะใส่ปุ๋ย อ่ะตอนนี้อ่ะแสดงว่ามีแดดมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสองโวลต์นะครับ จับขั้วให้ถูกกัน อ้าว ตอนนี้มีแดดมาเพิ่มแล้ว เป็นแปดสิบแปดโวลต์นะครับ อีวัดตรงโน้นยัง อ๋ออ๋อนี่ห้าสิบสามโวลต์นะครับ มอเตอร์ Universal นะครับ ห้าสิบสองโวลต์นี่ทำงานนะครับ ทำงานได้นะครับเพราะว่า แหล่งจ่ายไฟแล้วอยู่ไกลนะครับไอ้หม้อแปลง switching ทำงานอยู่ตอนนี้ แต่ว่าน้ำไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือเปล่านะรอบไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็เปิดดูตรงนี้ได้นะครับขึ้นไม่ขึ้น บางทีทำที่รอบต่ำอาจจะ อ๋อขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ ก็ยังขึ้นอยู่ ขึ้นมาก็ให้ดูตอนที่ไฟน้อยๆนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าสายไฟ จากตัวปั๊มเนี่ย กับตรงแผงที่ช่างแมวอยู่ตรงนู้นนะมันไกลกัน ไฟตรงตรงนี้ก็จะตกลงนะครับแต่ว่า ไอตัว มอเตอร์ Universal ก็ยังทำงานได้นะครับที่โวลต์ต่ำนะครับ ให้ดูว่าโวลต์ต่ำก็ยังทำงานได้นะครับ แต่ว่าหม้อแปลงของช่างแมวก็ เอ่อ switching ตรงฝั่งนู้นก็ยังมีไฟอยู่ร้อยโวลต์อยู่ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ ให้ดูเมฆนะครับ ตอนเช้าอย่างนี้เลยนะครับ เมฆบัง แผงโพลีสามแผงนะครับ บีบมือถือยังไม่ได้ชาร์จเลยจะมาชาร์จที่สวนนี่แหละ เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ก่อน โอ้ต่อ โอ้ยต่อหรือแต่วะเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย กินน้ำที่นี่หรือเปล่า ไปเร็วไปเร็ว น่าจะมาน้ำแล้ว เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน จะไม่แน่ใจว่าจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ คือปั๊มนะทำงานได้ตรงเมื่อกี้ขึ้นได้แต่ว่าตรงนี้ที่สูง อาจจะดันน้ำไม่ขึ้นก็ได้นะในจังหวะที่รอบ รอบต่ำนะครับ ก็สรุปตอนไฟน้อยๆนะครับน้ำไม่สามารถขึ้นที่สูงได้เนื่องจากรอบมอเตอร์มันช้านะครับ ดูแล้วนะครับ แต่ปั๊มทำงานได้ แต่ปั๊มที่สูงไม่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำไมลงไปเปิดดวงล่างอีกทีนะครับมาดูตัวนี้นะครับก็คือมอเตอร์ยัง มอเตอร์ Universal ทำงานได้แต่ว่าน้ำ ขึ้นที่สูงไม่ได้นะครับ แต่ขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ถ้าระยะจากปั๊มตรงนี้ สามสี่สามสองสามเมตรได้นะครับ ก็คือน้ำพุ่งไหว แต่ดันที่สูงไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากรอบมอเตอร์มอเตอร์ช้าเกินไป มัน ทำให้ปั๊มเจ็ตไม่ขึ้น นะครับในกรณีที่โวลต์ต่ำ แต่มอเตอร์ก็คือทำงานได้หมุนได้ ก็คือมอเตอร์ไม่ติด ไม่อะไรนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูอีกทีกันนะครับถ้าโวลต์เพิ่มก็อาจจะไฟอาจจะมาเพิ่มก็อาจจะดันขึ้นก็ได้นะครับ มาดูตอนนี้นะครับมันไม่เหมือนแดดช่วงบ่ายนะตอนเช้า ตอนบ่ายไฟจะแรงกว่านะครับ จะมาวัดไฟอีกทีนะตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ดี ซี เจ็ดสิบสามโวลต์แล้ว แปดสิบโวลต์แสดงว่าแดดเริ่มมานะครับ โอเค ตัว แอล อี ดี ก็ยังทำงานนะครับอยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์ก็ยังทำงานได้นะครับตัว switching แสดงว่า switching ยังทำงานได้นะครับอยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์ มอเตอร์หมุนได้แต่น้ำไม่ขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวฉันจะปิดนะครับ ปิดตอนนี้ เพื่อวัดโวลต์ลอยนะครับตอนนี้เท่าไหร่ ในตอนแรกที่ทำไม switching ทำงานได้ เดี๋ยววัดผิดจุด อ่ะ ทำงานได้ก็อยู่ โวลต์ลอยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ ตอนนี้วัดตรงหัวเบเกอร์นะครับ แล้วทำไม switching มันสามารถทำงานได้นะครับตอนขณะเปิดครั้งรอบครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าจะทำให้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะมาเปิดตัวนี้นะครับ ลองดูทีวีกับปั๊ม ทีวี standby อยู่วะ โอเค ลองเปิดให้หนักดูนะครับจะเหลือกี่โวลต์ ก็ตกลงมาที่ห้าสิบ เก้า ห้าสิบเก้าโวลต์นะครับ ถ้าเท่านี้ก็ไม่ไม่ควรที่จะเปิดปั๊มนะครับ ก็คือปั๊มจะทำงานได้ เพราะว่าไฟช่วงแรกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองโวลต์มันต่อทำงาน switching กว่าจะ discharge C หมดนะครับ ช่วงนี้ก็ควรจะ เปิดเฉพาะทีวีดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดทีวีดูซิไฟจะตกเท่าไหร่นะครับ นี่กล่องดาวเทียม ช่วงที่แดดน้อยๆ ก็เปิดดูทีวีไปแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะสามารถดูทีวีได้นะครับ ดูหนังแล้วก็ชาร์จมือถือรอ เดี๋ยวก็คงจะชาร์จโอเคระหว่างนี้ไฟน้อยนะครับแต่มอเตอร์ทำงานได้แต่ขึ้นที่สูงไม่ได้ก็ เสียบชาร์จแบตก็จะชาร์จแบตโทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะมีทั้งแม่มีสองเครื่องเครื่องนี้เอาไว้เอาไว้รับสายนะครับบางที ถ้าทำงานก็ไม่รับสายต้องขออภัยนะครับบางที อ่ะช่วงนี้ก็ ดูทีวีดูหนังไป แล้วก็วันนี้ก็เตรียม นี่มา เตรียมปุ๋ยมาใส่ต้นไม้นะครับปุ๋ยคอกของ ปุ๋ยคอก มูลสัตว์วัวนะครับ เนี่ยสามเข่งแล้วก็อีกขนอีกนะหลายเข่งครับหลายรอบ ก็ไปใส่ต้นมะพร้าวใส่กล้วยนี่แหละ ดีของวัวของพ่อแม่เขาซื้อไว้นะครับ ก็อาศัยปุ๋ยของเขาแหละเอามาใส่สวน ก็เดี๋ยวค่อยตัดหญ้าอีกที ว่าจะไถยังไง ว่ากันอีกทีผลพลอยได้นะครับ ก็สรุปมอเตอร์ทำงานได้แต่ว่าน้ำไม่ขึ้นนะครับ ในจังหวะที่รอบรอบต่ำ เพราะว่าความเร็วรอบไม่ถึง ถ้าเป็นปั๊มชักก็น่าจะขึ้นนะครับ เพราะนั้นรอบต่ำได้ เจ็ดนี่ต้องรอบสูงหน่อยนะครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์ แก่ ประชาชนทั่วไปและช่างไหนสนใจทางด้านทางไอ้ทำใช้โซลาร์เซลล์ สามแผงนะครับ ยังไงช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ แต่แดดเริ่มมาแล้วตอนนี้ อ๋อมาแล้ว เริ่มแย้มแล้วเริ่มแย้มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแย้มแล้วเดี๋ยว จะดูตอนที่เปิดทีวีนะตอนนี้กี่โวลต์อยู่ ดับมาอ๋อตั้ง เอ ซี แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เปิดทีวีจะอยู่ที่ ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ปิดทีวี เปิดปั๊มอีกที ปั๊มใช้แอมป์เยอะนะครับ สี่แอมป์อยู่ ดูโวลต์เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบ แปดสิบหกโวลต์ อ้าวเก้าสิบละ เก้าสิบโวลต์แล้วนะครับ เก้าสิบสองโวลต์ละ โอเค รอไฟมา ก็ต้องต้องมีตัววัดโวลต์นะครับ